สวัสดีค่ะคุณพ่อขาสวัสดีค่ะ
ครับ
คุณฤทธิ์สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ไปอีกแล้วค่ะวันนี้ไปหาหมอค่ะเหมือนเดิมค่ะ วันอังคารวันนี้วันพฤหัสค่ะ คุณพ่อจะไปหาหมอวันพฤหัสวันอังคารแล้วก็วันเสาร์ค่ะอาทิตย์ละ3 วันค่ะพี่น้อง โอ้วันนี้ถนนโล่งเลยค่ะแสดงว่าคนลงกรุงเทพหมดแล้ว ถนนโล่งโปร่งสบายเลยค่ะวันนี้ พาคุณพ่อไปหาหมอค่ะ เมื่อวานก็ไปถ่ายทำคลิปที่นาค่ะพา คุณพ่อไป เหลาหวงตะกร้าค่ะพี่น้องเมื่อวานเนี่ยครูพันธ์ก็ถ่ายคลิปให้กับพี่น้องเบิ้งแล้วเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณ FC ที่เข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ เมื่อวานนี้ก็ไปเหลาหวงตะกร้าได้18หวงค่ะพี่น้องแล้ว ได้18หวงเริ่มเราประมาณ
ได้ 17นั่นแหละ
4 ฮะ
7
นับผิดดิ
พิมพ์รอนึง
มันเป็นอย่าง
บ่ดี
ผิดพลาดทางเทคนิค เราน้อยโพดดิ
บ่
เหรอมันไม่สวยแล้วพ่อ
กดบ่ได้
อ๋อมันขดไม่ได้มันเป็นไร
หัก
อ๋อมันหักมีหักอันนึงค่ะพี่น้อง ได้17อันค่ะเมื่อวานเนี่ย เราตั้งแต่4 โมงเช้า4 โมงครึ่งค่ะ ถึงกี่โมงค่ะพี่ฤทธิ์เมื่อวานถึงกี่โมง
5 โมง
5 โมงเย็นพอดีได้17อันค่ะพี่น้อง พ่อเอาตากแดดหรือยังคะ
บ่ตากอ่ะ
ลืมเหรอ
บ่ตากแต่กันลูกเอาอยู่ใส่6-7 อัน
เหรอบ่ตากดิ
น่าจะหมด เอาไว้
อ๋อหาอยากหล้น
ใส่ถุงไว้
อ๋อใส่ถุงไว้คือเก่า
งามบ่ดี
ค่ะเป็นขั้นตอนการเฮ็ดหวงตะกร้าเด้อค่ะพี่น้องเฮ็ดแล้วแล้วบัดเนี่ย ทีนี้ก็พ่อก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการสาน แล้วก็เสียบหวงแล้วก็ ทาสีค่ะเดี๋ยวครูพันธ์ก็จี อัปเดตทายให้ FC เบิ่งเด้อค่ะเด้อแต่ละขั้นตอน แต่ว่าวันนี้คุณพ่อต้องไปหาหมอก่อนพ่อจะออกกี่โมงคะวันเนี้ย บ่ายโมงหรือเที่ยงครึ่ง น่าจะบ่ายโมงเหรอพ่อ
แล้วจะบ่ายสองยามใด
ฮะ
จะบ่ายสอง
บ่ายสอง โอ้พ่อไม่หิวข้าวเหรอ ปาดกว่าจะบ่ายสอง วันนี้ก็ เข้าตอนเช้าค่ะเข้าตอนเช้า เดี๋ยวเราก็ ตรงไปที่โรงพยาบาลเลยนะพี่ฤทธิ์จะไม่ต้องแวะปั๊มเพราะว่าพ่อดื่มแบรนด์เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไม่ทันเวลา ถ้าเราได้เข้าถ้าสมมติเขานัด 8:30อย่างเงี้ยก็จะได้เลทไม่เยอะ ค่ะก็เป็น แสดงถึงความกตัญญูกตเวทีค่ะเขาเป็นลูก เราจะต้องพาคุณพ่อคุณแม่มาหาหมอดูแลคุณพ่อคุณแม่ค่ะเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ เป็นผู้มีพระคุณกับเรามากเลี้ยงดูเราตั้งแต่เล็กจนโตเลยค่ะพ่อเหนื่อยมามากแล้ว เราต้องดูแลพ่อแม่ให้ดีที่สุดเลย พาท่านมาหาหมอ ดูแลทุกอย่างค่ะพี่น้อง อาหารการกินที่หลับที่นอนเสื้อผ้าอาภรณ์เพชร ต้องดูแลท่านทุกอย่างเลย ก็ต้องขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องครูพันธุ์ตุลากันขอบคุณหลายๆเลยด้วยค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆขอบคุณ FC หลายๆค่ะ ในช่วงเดือนเมษายน ถึงช่วง10ประมาณ11 เมษาถึง11พฤษภาเนี่ยค่ะ ครูพันธุ์ก็จะ พาคุณพ่อมาหาหมอ ให้พี่ๆน้องๆได้ทำงาน ตะกร้าที่คุณพ่อทำในรุ่นนี้ก็10ใบเด้อค่ะพี่น้องเฮ็ด10ใบ สานได้กี่ใบแล้วนะ6ใบไหมพ่อ สานได้6ใบแล้วค่ะพี่น้องที่พ่อม้วนปากไว้ค่ะ6ใบแล้ว พ่อน่าจะสานให้ครบ10ใบก่อน แล้วพ่อก็จะ เสียบห่วงค่ะ เสียบห่วงมัดห่วงทาสีตามลำดับ รถไม่เยอะค่ะพี่น้องรถบ่หลาย วิ่งสะดวกสบายค่ะวันนี้ ค่อยยังชั่วหน่อย อันเมื่อวันอังคารที่แล้วค่ะพี่น้องรถติด ติดตั้งแต่เพียใกล้ๆเพีย ติดตั้งแต่แถวใกล้ๆบ้านเล่านี่แหละไป รถติดคนลงกรุงเทพแต่ว่าเมื่อนี้ถนนโล่งโปร่งสบายค่ะพี่น้อง ช่องครูพันธ์นะคะก็จะถ่ายทอดเกี่ยวกับเทคนิคการสอนภาษาไทยเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นของคุณพ่อง่ามชมชื่นแล้วก็วิถีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงของครอบครัวครูพันธุ์ตุลากันนะคะแล้วก็ในเรื่องของชีวิตน้องแมว ชีวิตน้องแมวนำเด้อค่ะพี่น้อง การทำไร่นาสวนผสมน้องแมวนี่ก็ FC ขอมาค่ะขอให้ลงทุกวันทุกวันทุกวันเพราะว่า FC หลายท่านก็รักแมวค่ะชอบแมว ก็ต้องลงให้กับ FC ได้ดูอัปเดตทุกวันทุกวันค่ะตั้งแต่น้องแมวดูนกมาเลยค่ะ ตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยครูพันธ์ต้องอัปเดตน้องแมวดูนกคลิปสั้น5คลิป 5 ถึง 6คลิปคลิปยาวอีก1คลิปค่ะทุกวัน อัปเดตให้กับ FC ดู พอโหลดเสร็จ เผยแพร่กดเผยแพร่ FC ที่ชอบแมวก็เข้ามาติดตามเต็มเลยค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อขอบคุณ FC หลายๆเป็นพระคุณอย่างยิ่งเลยค่ะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาติดตามให้กำลังใจช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ แล้ว FC บางกลุ่มก็จะดูในเรื่องของการสานตะกร้าการจักสานตะกร้าดูคุณพ่อง่ามชมชื่นแล้วก็วิถีการดำรงชีวิตของครอบครัวคำพันธุ์ ตุลากันทำไร่ทำนาทำสวนเลี้ยงวัวนะเลี้ยงวัวเลี้ยงปลาเลี้ยง อะไรอีกอะหมูป่าไก่ไข่ค่ะปลูกผักปลูกผลไม้ค่ะพี่น้องเพราะว่าครอบครัวคำพันธุ์ดำรงชีวิตแบบพอเพียงค่ะ มีสวนเศรษฐกิจพอเพียงด้วยและทำไร่อ้อยไร่มันสำปะหลังค่ะพี่น้องคำพันธุ์ก็ทำเหมือนกันเพราะว่าคำพันธุ์ก็เป็นลูกชาวนาพ่องามแม่แช่มก็เป็นชาวไร่ชาวนาคำพันธุ์ก็เป็นลูกชาวนาค่ะพี่น้องหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน นะพ่ออดทนพ่อทำได้เราต้องทำได้เราเป็นลูกคำพันธุ์ก็สืบสานต่อยอดจากคุณพ่อง่ามชมชื่นค่ะในเรื่องของการทำไร่ทำนาทำสวนค่ะ ขอบคุณ FC มากๆนะคะตอนนี้ก็กำลังจะถึงไฟแดงแล้วค่ะขอบคุณ FC มากๆเลยค่ะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะคุณพ่อขาสวัสดีค่ะ ครูฤทธิ์ขาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอเคค่ะ